การที่เราปลูกผักแล้วก็เรามี ไส้เดือนไปด้วยเลี้ยงไส้เดือนไปด้วยใน พื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยมันก็มีประโยชน์ ทำให้เราได้ประหยัดปุ๋ยท่านผู้ชม นะไม่ต้องไปหาปุ๋ยอะไรมาใส่เพิ่มแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับท่านผู้ชม ในวันนี้ก็จะ มาเติมอาหารให้กับไส้เดือน เติมอาหารไส้เดือน นะเพื่อที่จะให้ไส้เดือน เขาได้กิน พวกอาหารที่ผมเติมลงไปเนี่ย แล้วก็ถ่ายมูลมาเป็นปุ๋ยก็เป็น มูลไส้เดือนหรือปุ๋ยไส้เดือนนั่นเองนะครับ สำหรับอาหารที่จะเอามาเติมให้ไส้เดือนวันนี้ผมก็จะเป็น ใบก้ามปูหมักร่วมกับแกลบดิบ นะครับซึ่ง ได้หมักไว้ใน กระสอบท่านผู้ชมแล้วก็มาเทใส่ตะกร้าอย่างนี้ แล้วก็จะเอามาเติมลงในโต๊ะปลูกตรงนี้โต๊ะปลูกตรงนี้นะครับก็ ถ้าพี่น้องเรา เข้ามารับชมใหม่ก็ คงไม่รู้ว่ามันข้างล่างนั้นมีอะไรนะครับแต่ว่า ถ้าพี่น้อง เข้ามาชมใหม่ก็จะได้รับรู้ว่า โต๊ะปลูกของผมแต่ละโต๊ะเนี่ยผมเลี้ยงไส้เดือน ร่วมกับการปลูกผักไปด้วย เพราะนั้นเราจะต้อง คอยสังเกตว่า ดินปลูกก็ดีหรือว่าพวก อะไรต่างๆ ใบไม้อะไรต่างๆที่เอาใส่ลงไปเนี่ยหรือว่าดินที่ใส่ลงไปเนี่ยมันยุบตัวลง นะมันยุบตัวลงก็ หมั่นเอามาเติมให้ หมั่นเอามาเติมลงในโต๊ะปลูกของเราเพื่อจะ เป็นทั้งอาหารของไส้เดือน แล้วก็เป็นทั้งปุ๋ยของ ผักที่เราปลูกนะครับผักที่เราปลูกนะครับ ตอนนี้ โต๊ะตรงนี้ก็ได้ปลูกพวกผักกาด กวางตุ้งไปนะครับก็ดินมันยุบลงไป ประมาณสัก2 นิ้วนะครับยุบลงไปประมาณสัก2 นิ้ว ก็วันนี้ก็จะมาเติม พวก นี่ลงไปนะครับพวกแกบดิบพวก ใบก้ามปูอะไรลงไป นะครับก็จะเป็นทั้งปุ๋ยแล้วก็จะเป็นทั้ง อาหารของไส้เดือนเนาะ นะครับเป็นอาหารของไส้เดือน ไส้เดือนเขาก็จะได้มากินพวกใบก้ามปูกินพวกแกบกินอะไรต่างๆแล้วก็ ถ่ายมูลออกมาเป็น มูลไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือน ให้กับผักของเรา มูลไส้เดือนก็จะมาเป็นปุ๋ยให้กับ ผักอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ประโยชน์ร่วมกันเนาะเป็นการ ปลูกผักแบบ มีประโยชน์ร่วมกัน เพราะว่าการเลี้ยงไส้เดือนแบบนี้ไม่ได้เลี้ยงไส้เดือนเพื่อเราจะขายมูล นะเราเลี้ยงไส้เดือนแบบนี้ก็ ในโต๊ะปลูกนี่เราก็จะเป็นการ เลี้ยงไส้เดือนเพื่อที่จะเอา ให้เขาถ่ายมูลมาเป็นปุ๋ยให้ผักของเรา นะครับ ถ่ายมูลมาเป็นปุ๋ยให้ผักของเรา นะผักมันก็จะงาม นะครับผักมันก็จะงาม ถ้าจะปลูกผักในรุ่นต่อไปเนี่ย ถ้ารุ่นนี้เวลาเอาออกหมดก็ผมก็แค่พรวนดิน นะพรวนดินเบาๆนะไม่ให้ไส้เดือนมันตาย พักดินไว้สัก วันสองวัน นะครับก็สามารถที่จะ ปลูกได้เลยนะครับปลูกได้เลย นะครับ การที่เราปลูกผักแล้วก็เรามี ไส้เดือนไปด้วยเลี้ยงไส้เดือนไปด้วยใน พื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยมันก็มีประโยชน์ ทำให้เราได้ประหยัดปุ๋ยท่านผู้ชม นะไม่ต้องไปหาปุ๋ยอะไรมาใส่เพิ่มแล้วครับ ก็ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนี่ตรงนี้แหละ นะแค่นี้ผักก็ งามแล้วครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็งามแล้ว แต่เราก็ต้องหมั่นดูว่า บนโต๊ะปลูกหรือ กระถางปลูกหรือภาชนะปลูกที่เรา เลี้ยงไส้เดือนร่วมไปด้วยนะมันอาหารมันหมดหรือยัง นะครับ อาหารมันหมดหรือยัง ก็คอยสังเกต พวกใบไม้พวกอะไรต่างๆที่เราใส่ลงไป การปลูกผัก ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมดินของ แปลงปลูกหรือภาชนะปลูกอย่างโต๊ะปลูกของผมเนี่ย ดินเขาจะนุ่มนะครับจะนุ่ม นะดินจะนุ่มจะร่วนซุย นะดินนุ่มมากนะครับดินจะไม่แข็งกระด้าง ก็เพราะว่ามันมีไส้เดือนคอย พรวนดินให้เราอยู่ตลอดเวลา นะมีไส้เดือนอยู่ข้างล่างเนี่ยคอยพรวนดิน ให้เราอยู่ตลอดเวลา ไส้เดือนเวลาก็ถ่ายมูลมานะหรือขี้ออกมาเนี่ยเขาก็จะ ขี้ขึ้นมาเข้าไปข้างบน นะครับไปข้างบน ขึ้นมาข้างบนนะครับ มันก็ ทำให้โต๊ะปลูกของเรามี ปุ๋ยมูลไส้เดือนอยู่ตลอดเวลานะครับ ท่านผู้ชมพี่ๆน้องเราท่านใด ที่ ปลูกผักในกระถางปลูกผักในกระบะหรือปลูกผักใน ตะกรงตะกร้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าที่บ้านมีไส้เดือนก็ลอง จับไส้เดือนไปปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้ เราปล่อยลงไปเขาก็จะมุดออกมาอยู่ข้างล่าง ครับเขาก็จะคอยมากินพวกนี้ พวก ใบก้ำปูอะไรต่างๆหรือใบมุงใบไม้หญ้าฟาง อะไรที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ย กินเสร็จแล้วมันก็จะ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้เรา นะผักของเราก็จะได้งามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ เติมพวกอาหารให้ไส้เดือน นะครับแล้วก็ เติมอาหารไส้เดือนแล้วก็ไส้เดือนก็จะได้กินอาหารที่เราเติมลงไป เพื่อที่จะได้ผลิตปุ๋ยให้กับผักของเรานะครับก็เป็นการ เลี้ยงไส้เดือนร่วมกับการปลูกผัก นะร่วมกับการปลูกผักนะครับ อันนี้สำหรับท่านที่ ปลูกผักบนโต๊ะหรือ คิดที่จะทำโต๊ะปลูกผักแล้วก็ ลองใช้วิธีการนี้นะครับหรือว่าท่านใดที่ ปลูกผักในภาชนะอื่นๆ ก็ถ้ามีไส้เดือน ที่บ้านมีไส้เดือนนะครับก็ไส้เดือนธรรมดาที่บ้านเราเนี่ยที่มันอยู่ตามดินตามนั้นถ้าขุดเจอหรือเราไปเจอในกองปุ๋ยในอะไรต่างๆก็เก็บเอามาใส่เก็บเอามาใส่ทิ้งไว้ครับท่านผู้ชม เขาก็จะมุดเข้าอยู่ใต้ ภาชนะที่เราปลูก เขาก็จะช่วยในการพรวนดิน แล้วก็ช่วยในการย่อยสลาย พวก วัชพืชพวกเศษหญ้าพวกอะไรต่างๆพวกปุ๋ยต่างๆที่เราหมักแล้วนะที่มันยังย่อยไม่หมดเขาก็จะช่วยย่อย ก็ถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนให้เราอีกทีหนึ่ง นะผักของเราก็จะงามอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ